เหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ หลังเป็นหัวเสือนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ เหรียญนี้จะเป็นทองแดงผิวไฟแดงแปรดเลยนะครับ ส่องดูนะครับ นี่ใบหน้าหลวงพ่อสงฆ์นะครับ นี่ดูดู เส้นหน้าผากนะครับคมชัดนะครับ นี่ด้านหน้าจีวรนะครับ นี่จะตอกโค้ดตัวพอพานนะครับ แต่เหรียญนี้ตอกไม่เต็มนะครับ แต่ว่าจะเห็นเป็นเค้าโครงตัวพอพานนะครับ อยู่ในวงกลมนะครับ นี่ แต่ว่าเหรียญแท้ดูง่ายนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ กนกด้านข้างนะครับ แกะได้สวยงาม นี่ ด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเสือนะครับ นี่ตัวเสือนะครับคมชัดนะครับ อักษรคมชัดนะครับ นี่เนื้อทองแดงผิวไฟแต่นี้แดงๆเลยนะครับ นี่หูนะครับหูมีเนื้อปิ้นนะครับ นี่ดูขอบตัดนะครับ เป็นขอบปั๊มนะครับ นี่ ด้านหนึ่งนะครับ นี่เป็นปั๊มกินครึ่งและฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ หลักร้อยกลางๆถึงร้อยปลายๆนะครับผม